สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นข่าวสารรอบตัวนะคะ ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ มีเรื่องน่าสนใจเกิดขึ้นเยอะเลยค่ะ โดยเฉพาะแถวชายแดนไทยกัมพูชา
ครับ สวัสดีครับ ใช่ครับ ดูเหมือนจะมีหลายเรื่องเกิดขึ้นพร้อม ๆ กันเลยนะ
ใช่ค่ะ มีทั้งภาพข่าวทหารกัมพูชาเคลื่อนไหวใกล้ชายแดนเราที่ศรีสะเกษดูเหมือนเอ่อกำลังสร้างอะไรบางอย่าง
ครับผม เห็นข่าวอยู่เหมือนกัน
แล้วขณะเดียวกันที่สระแก้วฝั่งไทยเราก็กำลังเร่งเก็บกู้ทุ่นระเบิดอยู่ด้วยนะคะ แถมยังมีเรื่องนโยบายต่างประเทศเข้ามาเกี่ยวอีก คือสหรัฐเขาเปลี่ยนท่าทีเรื่องอาวุธกับกัมพูชา
อืม หลายเรื่องเลยครับ มันก็น่าคิดว่า เอ๊ะ มันเกี่ยวกันไหม หรือว่าเป็นแค่เรื่องบังเอิญที่เกิดในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน ในพื้นที่ เอ่อ ที่มันมีความซับซ้อนของมันอยู่แล้วนะครับ
นั่นสิคะ วันนี้เราเลยอยากจะลองมาปะติดปะต่อภาพนี้ดูค่ะ ว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ โดยจะดูจากข้อมูลข่าวแถลงการต่างๆช่วงต้นเดือนนี้เลยนะคะ เน้นไปที่ศรีสะเกษกับสระแก้ว
ครับ ดีเลยครับ ลองมาดูกันว่าภาพรวมมันเป็นยังไง มีนัยยะอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า
โอเคค่ะ งั้นเริ่มที่จุดแรกที่คนสนใจเยอะสุดก่อนเลยนะคะ กิจกรรมฝั่งกัมพูชาที่ศรีสะเกษแถวๆที่เรียกว่าผลาญหินแปดก้อน อำเภอกันทรลักษ์นะคะ
ครับ พื้นที่ตรงนั้นค่อนข้างละเอียดอ่อนนะครับ
ใช่ค่ะ มีข่าวออกมาวันที่ หก พฤศจิกา มีภาพเลยนะคะ เห็นทหารกัมพูชาประมาณ สิบสี่ นายเคลื่อนไหวอยู่
อืม ครับ สิบกว่านาย
ก็มีลาดตระเวนตามปกติ แต่ที่ดูเอ่มน่าสนใจคือเขาถางพื้นที่ ขนไม้ไผ่เหมือนเตรียมจะสร้างอะไรสักอย่างจริงๆจังๆ ใกล้ๆหน้าผาเลยค่ะ
ครับ จุดนี้ต้องระมัดระวังในการตีความนิดนึง เพราะตำแหน่งที่ว่าเนี่ยมันอยู่ใกล้แนวเขตแดนที่ไทยเรายึดถืออยู่มากๆครับ ไม่กี่เมตรเอง แล้วก็เอ่อเป็นพื้นที่ที่เคยมีประวัติความตึงเครียดมาก่อน
ค่ะ พอมีภาพแบบนี้ออกมาคนก็เลยสงสัยกันใหญ่
ใช่ครับ การเคลื่อนไหวอะไรนิดๆหน่อยๆในบริเวณนี้ ก็มักจะถูกจับตามองเป็นพิเศษอยู่แล้ว พอเห็นมีการเตรียมก่อสร้างแบบนี้ ก็ตีความไปได้หลายทางเลยครับ
มีความไปทางไหนได้บ้างคะ ดูจากภาพแล้วมันก็เหมือนจะเตรียมสร้างฐานอะไรแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ก็เป็นไปได้อย่างหนึ่งครับ คืออาจจะสร้างฐานปฏิบัติการใหม่จริง ๆ เพื่อควบคุมพื้นที่ หรืออาจจะแทนฐานเก่าที่อาจจะชำรุด
อืม ค่ะ
หรืออีกทางหนึ่งก็อาจจะเป็นการเตรียมพื้นที่ แบบว่าทำเป็นจุดพักผ่อนจุดชมวิว รับลมหนาวอะไรทำนองนั้น ซึ่งแนวคิดนี้ก็เคยมีพูดพูดกันอยู่บ้างนะครับ แต่ไม่ว่าจะสร้างอะไรก็ตาม การทำในพื้นที่แบบนี้ มันก็ อส่งผลต่อความรู้สึกของอีกฝั่งได้ง่ายครับ
แล้วยิ่งมีข้อมูลจากเพจทรงเคเบิลวอชออกมาอีกนะคะ เขาโพสต์ภาพบอกว่ามีการสร้างบังเกอร์ใหม่ มีตั้งโรงครัว มีตัดไม้มาใช้ก่อสร้างด้วย อันนี้ยิ่งดูจริงจังเข้าไปใหญ่เลยนะคะ
ครับ ถ้าข้อมูลพวกนี้ถูกต้องนะครับ เรื่องบังเกอร์ เรื่องโรงครัวอะไรพวกนี้
ค่ะ
ลักษณะแบบนี้มันก็มักจะชี้ไปที่การเตรียมการเพื่อจะอยู่ประจำที่ค่อนข้างถาวร หรืออย่างน้อยก็คือปรับปรุงที่มั่นเดิมให้แข็งแรงขึ้น ไม่น่าใช่แค่ปรับพื้นที่ชั่วคราว
อืม ดูมีน้ำหนักไปทางสร้างฐานจริงจังมากกว่านะคะ
ครับ แต่ว่าเราก็ต้องดูปัจจัยอื่นประกอบด้วยนะครับ ยังสรุปไม่ได้ทันที
ซึ่งปัจจัยที่ว่าเนี่ย ก็ดันมีเรื่องพายุเข้ามาพอดีเลยใช่ไหมคะ ช่วงต้นเดือน พายุไต้ฝุ่นมิกิ
ใช่เลยครับ อันนี้สำคัญมาก
ค่ะ เส้นทางก็ผ่านกัมพูชาเต็มๆเลย มันส่งผลอะไรกับเรื่องนี้บ้างไหมคะ
ส่งผลโดยตรงเลยครับ คือมีคลิปวิดีโอที่ทหารกัมพูชาเขาถ่ายกันเองแล้วเผยแพร่ออกมาเลยนะครับ มันเห็นสภาพเอ่อค่ายพักหรือพวกโครงสร้างชั่วคราวตามแนวชายแดนนะครับ โดนพายุพัดพังไปเยอะมาก
โห จริงเหรอคะ
ครับ ลมแรงฝนตกหนัก ในคลิปมีคำบรรยายภาษาเขมรเลยบอกว่าเมื่อคืนพังหมดอะไรแบบเนี้ยคาดว่าน่าจะเกิดช่วงวันที่ สี่ หรือ ห้า พฤศจิกายนตอนที่พายุเข้าพอดี
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง มีน่าละคะ แสดงว่าไอ้ที่เราเห็นข่าววันที่ หก ที่เขาขนไม้ถางป่าสร้างบังเกอร์กันเนี่ย มันก็อาจจะเป็นการเอ่อเร่งซ่อมแซมความเสียหายจากพายุมิกิด้วยส่วนหนึ่ง
มีเป็นไปได้สูงมากครับ
ไม่ใช่แค่การสร้างฐานใหม่ตามแผนอย่างเดียว
ครับ อาจจะเป็นการผสมผสานกันคือซ่อมของที่พังจากพายุ แล้วก็เอ่อถือโอกาสนี้ปรับปรุงหรือสร้างใหม่ให้ดีกว่าเดิมไปเลย หรืออาจจะเป็นแผนเดิมที่มีอยู่แล้ว แต่พอเจอพายุก็ยิ่งต้องรีบทำมากขึ้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมันมีเหตุจำเป็นเร่งด่วนจากภัยธรรมชาติเข้ามาด้วย
ครับ การตีความเลยต้องมองสองด้านเสมอครับ อาจจะสอดคล้องกับแผนเดิม แต่ก็มีความจำเป็นเร่งด่วนเฉพาะหน้าด้วย
และที่น่าคิดอีกอย่างนะคะ คือกิจกรรมภาคพื้นดินแบบเนี้ยมันดันมาเกิดหลังจากที่ผู้ใหญ่ของไทยกับกัมพูชา เขาเพิ่งไปเจอกันที่มาเลเซีย คุยกันเรื่องความร่วมมือสันติภาพชายแดนอะไรกันดิบดีเลย มันดูย้อนแย้งไหมคะ
เอ่อ อันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่เห็นได้บ่อยนะครับ ในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ โดยเฉพาะตรงชายแดนเนี่ย มันจะมีพลวัตของมันเอง
ค่ะ
คือการคุยระดับนโยบาย อาจจะตกลงกรอบกว้างๆกันไป แต่พอลงมาถึงระดับปฏิบัติในพื้นที่เนี่ย มันมีปัจจัยเฉพาะหน้าเยอะครับ อย่างที่ว่าคือซ่อมฐานหลังพายุ หรือการตีความคำสั่ง หรืออาจจะเป็นกิจกรรมตามวงรอบปกติของเขา ที่บังเอิญมาเกิดช่วงนี้พอดี
อ๋อ ค่ะค่ะ
มันเลยไม่จำเป็นว่าการปฏิบัติในพื้นที่จะต้องขัดแย้งกับนโยบายเสมอไปครับ อาจจะเป็นการทำงานภายใต้บริบทของพื้นที่นั้นๆ มากกว่า
เข้าใจแล้วค่ะ ต้องดูทั้งภาพใหญ่ภาพย่อยประกอบกันไป งั้นทีนี้จากศรีสะเกษที่ดูเหมือนมีการเสริมกำลังนะคะ ถึงแม้จะมีเรื่องพายุมาเกี่ยว ลองย้ายมาดูที่สระแก้วบ้างค่ะ ฝั่งนี้ก็มีความเคลื่อนไหวสำคัญของฝั่งไทยเหมือนกัน แต่ดูจะเน้นไปที่การลดความเสี่ยงสร้างความปลอดภัยมากกว่า
ใช่ครับ ที่สระแก้วโดยเฉพาะแถวบ้านหนองจานตำบลโคกสูงนะครับ ใกล้ๆหลักเขตแดนที่ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด อันนี้เป็นปฏิบัติการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเลย
ค่ะ พื้นที่นั้นระเบิดเก่ายังเยอะอยู่ใช่ไหมคะ
เยอะมากครับ เป็นที่รู้กันดี หน่วยทำลายล้างวัตถุระเบิดหรือ อี โอ ดี ของเราก็เลยเข้าไปปฏิบัติภารกิจสำคัญครั้งนี้
ภารกิจครั้งนี้มีอะไรพิเศษไหมคะ นอกจากการทำงานที่อันตรายอยู่แล้ว
ที่น่าสนใจคือรูปแบบความร่วมมือครับ ภารกิจนี้มีผู้เชี่ยวชาญควบคุมคือร้อยเอกสิริบุญดิตเยี่ยมนะครับ แล้วก็ทำในกรอบของหน่วยเก็บกู้ทุ่นระเบิดผสมไทยกัมพูชา ที่เรียกว่า เอ โอ ที
เอ โอ ที
กับมันย่อมาจาก เอ ดี เอ็ม เอ็ม plus อี ดี จี on เอช เอ็ม เอ เป็นนกลไกความร่วมมือด้านการทหารเพื่อมนุษยธรรมในอาเซียน plus แล้วที่สำคัญคือครั้งนี้มีผู้สังเกตการณ์จากกองทัพมาเลเซียมาด้วย
โห มีมาเลเซียมาสังเกตการณ์ด้วย อันนี้มันบอกอะไรเราคะ
มันก็เป็นการเน้นย้ำเรื่องความโปร่งใสครับ แล้วก็แสดงให้เห็นว่าเออเรื่องนี้มันเป็นความร่วมมือระดับภูมิภาคจริง ๆ ไม่ใช่แค่ไทยกัมพูชาสองประเทศ แต่เป็นวาระร่วมกันของอาเซียนเลย
เพื่อให้พื้นที่มันปลอดภัยสำหรับชาวบ้าน
ถูกต้องครับ เป้าหมายหลักคือให้พลเรือนกลับมาใช้ชีวิตทำมาหากินได้ตามปกติ ปลอดภัยจากทุ่นระเบิด นี่แหละครับ คือหัวใจของการเก็บกู้เพื่อมนุษยธรรม
แล้วผลตอบรับในพื้นที่ล่ะคะ ชาวบ้านว่ายังไงบ้าง
ก็มีเรื่องน่าประทับใจนะครับ อย่างชาวบ้านคนหนึ่งชื่อลุงหลุย พอเจ้าหน้าที่ อี โอ ดี เขาเคลียร์พื้นที่ในที่ดินของลุงจนปลอดภัยแล้วเนี่ย ลุงแกก็ดีใจมาก ขอบคุณทหารใหญ่เลย บอกว่าต่อไปนี้กล้าเข้าไปทำกินแล้ว ไม่ต้องกลัว
โอ้ยฟังเราก็ชื่นใจนะคะ
ครับ มันเห็นผลกระทบเชิงบวกจริง ๆ ต่อชีวิตชาวบ้านเลยครับ
ค่ะ ก็เห็นว่าถึงแม้บางจุดจะมีเรื่องน่ากังวล แต่อีกจุดก็มีความพยายามสร้างสันติภาพ สร้างความปลอดภัยอยู่ ทีนี้ขอขยับไปดูภาพใหญ่ขึ้นอีกนิดนะคะ เรื่องระหว่างประเทศบ้าง มีข่าวใหญ่เหมือนกันที่อาจจะส่งผลมาถึงแถวนี้ได้ คือสหรัฐเขาประกาศยกเลิกมาตรการจำกัดการขายอาวุธให้กัมพูชา
ใช่ครับ ประเด็นนี้ต้องจับตาเลย เป็นการเปลี่ยนนโยบายสำคัญเลยนะ คือต้องย้อนไปนิดหนึ่ง สมัยประธานาธิบดีไบเดนเนี่ย สหรัฐเขามีข้อจำกัดเรื่องความร่วมมือด้านกลาโหมกับกัมพูชา การขายอาวุธบางอย่างก็จำกัดด้วย
เพราะอะไรนะคะตอนนั้น
หลักๆ คือเขากังวลเรื่องอิทธิพลจีนในกัมพูชาครับ โดยเฉพาะประเด็นฐานทัพเรือเรียมที่มีข่าวว่าจีนเข้าไปเกี่ยวข้องเยอะ
อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วอะไรทำให้ตอนนี้สหรัฐเปลี่ยนใจล่ะคะ
จุดเปลี่ยนคือการหารือกันครับ ระหว่างรัฐมนตรีกลาโหมของสองประเทศพลเอกเตียเซ็กฮาของกัมพูชา กับนายลอยออสตินของสหรัฐ ตอนที่ไปประชุม เอ ดี เอ็ม Plus ที่มาเลเซียเมื่อเร็วๆนี้เอง
ค่ะ ประชุมเดียวกันกับที่มีสังเกตการเก็บกู้ระเบิดเลยนะคะ
ใช่ครับ ประชุมเดียวกันเลย ผลคือ สหรัฐประกาศยกเลิกข้อจำกัดเดิมทำให้กัมพูชาสามารถกลับมาซื้ออาวุธบางอย่างจากสหรัฐได้ แต่ก็ไม่ใช่เปิดฟรีทั้งหมดนะครับ เขาบอกว่าพิจารณาเป็นกรณีกรณีไป case by case
การปรับท่าทีของสหรัฐครั้งนี้มันมีความหมายยังไงบ้างคะ แล้วมันจะกระทบสมดุลอำนาจ หรือความมั่นคงแถวชายแดนเรายังไงได้บ้างคะ
นัยยะแรกเลยคือ มันอาจจะเป็นสัญญาณว่าสหรัฐกำลังเอ่อพยายามปรับแนวทางปฏิสัมพันธ์กับกัมพูชาใหม่ อาจจะเปิดช่องทางดึงกัมพูชากลับมา หรืออาจจะตอบสนองท่าทีของรัฐบาลใหม่ของกัมพูชาเอง ที่อาจจะดูยืดหยุ่นขึ้น
รัฐบาลของนายกฮุนมาเนใช่ไหมคะ
ครับ ส่วนผลกระทบต่อสมดุลความมั่นคง อันนี้ต้องวิเคราะห์กันยาวๆเลยครับ
มันจะทำให้การแข่งกันระหว่างสหรัฐกับจีนในภูมิภาคนี้ มันเข้มข้นขึ้นหรือซับซ้อนขึ้นคะ
เป็นไปได้ทั้งสองทางครับ คือการที่กัมพูชามีทางเลือกซื้ออาวุธจากสหรัฐได้เนี่ย ก็อาจจะทำให้เขามีสมดุลมากขึ้น ไม่ต้องพึ่งจีนอย่างเดียว ซึ่งอันนี้อาจจะทำให้การแข่งขันเชิงอิทธิพล ระหว่างสองมหาอำนาจในกัมพูชา หรือในอาเซียนมันซับซ้อนขึ้น
อืม ค่ะ แต่ผลจริงๆจะเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับว่ากัมพูชาจะใช้โอกาสนี้ยังไง จะซื้ออะไรแค่ไหน แล้วมันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงท่าทีทางยุทธศาสตร์ หรือความร่วมมือทางทหารกับใครเป็นพิเศษหรือเปล่า
ซึ่งแน่นอนครับ พลวัตพวกนี้มันส่งผลต่อเนื่องมาถึงชายแดนไทยกัมพูชาได้ในระยะยาว
โห ฟังดูแล้วเรื่องชายแดนมันโยงใยไปหมดเลยนะคะ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆในพื้นที่อย่างสร้างฐานเก็บระเบิดไปจนถึงเกมการเมืองของมหาอำนาจเลย
ถูกต้องครับ ธรรมชาติของพื้นที่ชายแดนมันเป็นแบบนี้แหละครับ เป็นจุดที่ผลประโยชน์และพลวัตจากหลายระดับมาบรรจบกัน
เอาละค่ะ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกปะติดปะต่อเรื่องราวต่างๆ ที่เกิดขึ้นแถวชายแดนไทยกัมพูชา ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนกันพอสมควรเลยนะคะ สรุปภาพรวมอีกที สิ่งที่เราเห็นก็คือ มีกิจกรรมของทหารกัมพูชาที่ผลาญหิน แปด ก้อนที่ศรีสะเกษที่ดูเหมือนจะสร้างหรือปรับปรุงที่มั่น แต่ก็มีปัจจัยเรื่องการซ่อมแซมหลังพายุเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ครับ ขณะเดียวกันที่สระแก้ว ฝ่ายไทยก็พยายามเก็บกู้ทุ่นระเบิด สร้างความปลอดภัย โดยมีความร่วมมือทั้งกับกัมพูชาและมาเลเซียด้วย
ค่ะ แล้วเราก็ยังเห็นความซับซ้อนระหว่างนโยบายระดับสูงกับการปฏิบัติในพื้นที่จริงนะคะ ที่อาจจะไม่ได้สอดคล้องกันเป๊ะๆตลอดเวลา
และสุดท้ายคือบริบทใหญ่ระหว่างประเทศ การที่สหรัฐเปลี่ยนนโยบายเรื่องอาวุธกับกัมพูชา อันนี้เป็นตัวแปรใหม่ที่ต้องจับตาดูผลกระทบต่อภูมิภาคนี้ต่อไปครับ
ค่ะ ทั้งหมดนี้ยิ่งย้ำเลยนะคะว่า สถานการณ์ชายแดนเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามใกล้ชิดจริง ๆ เพราะมันเกี่ยวกับทั้งความมั่นคง ความปลอดภัยของคนในพื้นที่ และก็เสถียรภาพของภูมิภาคด้วย การสื่อสารความร่วมมืออย่างสันติเลยสำคัญมากๆเลยค่ะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งครับ ความเข้าใจกัน การประสานงานที่ดี ทั้งระดับบนระดับพื้นที่ คือหัวใจเลยครับ ที่จะช่วยป้องกันความเข้าใจผิด ลดความหวาดระแวง ไม่ให้สถานการณ์มันบานปลายไป
ก่อนจะจากกันวันนี้มีประเด็นทิ้งท้ายให้ลองไปคิดกันต่อนะคะ อย่างเรื่องที่สหรัฐกลับมาเปิดทางขายอาวุธให้กัมพูชาเนี่ย นอกจากเรื่องสมดุลอำนาจกับจีนแล้ว มันอาจจะส่งผลต่อเอ่อความสัมพันธ์ทางทหาร หรือกิจกรรมแถวชายแดนในระยะยาวได้ยังไงบ้าง หรือมันจะเปลี่ยนทิศทางของกัมพูชาในเวทีโลกไปเลยหรือเปล่า
หรือถ้ามองกลับมาที่พื้นที่เปราะบางอย่างผลาญหินแปดก้อนนะครับคำถามคือ จะมีกลไกอะไรไหมที่จะช่วยสร้างความโปร่งใส ความเข้าใจร่วมกัน ในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ของทั้งสองฝ่ายให้ดีขึ้น เพื่อลดความเสี่ยงจากความคลุมเครือ หรือข้อมูลที่ไม่ตรงกัน ที่อาจจะนำไปสู่ความตึงเครียดได้ง่าย
อืม ค่ะ
คำถามเหล่านี้คงยังไม่มีคำตอบชัดเจนนะครับ แต่เป็นสิ่งที่เราต้องจับตาดูข้อมูลกันต่อไป
ค่ะ ก็เป็นประเด็นให้เราได้คบคิดและติดตามกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยเจาะลึกกันค่ะ สวัสดีค่ะ
ยินดีครับ สวัสดีครับ